คุณค่าของวิถีชีวิตของคนที่อยู่โดยรอบแหล่งประวัติศาสตร์นั้น เพราะฉะนั้นเราก็เราจะพูดถึงเฉพาะตัวตัวอุทยานประวัติศาสตร์เท่านั้นไม่ได้ ความคุณค่ามันยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเราก็ก็จำเป็นที่จะต้องมาชูหรือมายึดโยง เชื่อมโยงให้วิถีชุมชนนั้นเข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกับความเป็นมรดกโลก ซึ่งสำคัญที่สุดในการทำการท่องเที่ยวให้เกิดความยั่งยืน เพราะว่าการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนั้นถ้าตัวชุมชน ไม่ได้ร่วมรับผลประโยชน์จากการท่องเที่ยว โอกาสที่เขาจะรักจะหวงแหนแหล่งท่องเที่ยวนั้นกิจกรรมท่องเที่ยวนั้นย่อมต้องน้อยลง และความยั่งยืนก็จะไม่เกิดขึ้น แล้วอย่างแผนที่อปทเคยใช้มามีอะไร
เราจะไปขายของตลาดนะคุยยามแลง
การ ใช้เครื่องมือในการประเมินผล เครื่องมือที่ว่า One One Building Block แปลเป็นไทยก็ง่ายๆจริงๆมันคือมันคือ business model canvas เป็นได้ แบบง่ายๆครับแรกง่ายสุดออกมาเป็น
อยากกินนม
สิบข้อ นึกภาพว่า
อยู่บ่ได้นี่
เข้าใจกันใช่ไหมเข้าใจเห็นภาพว่า ต้องทำอะไรเราไม่ได้สอนนี่คือสอนเกือบสองปี
โอ้ยมันหัว อย่าเสียงดังสิ
แสดงให้เห็นว่านักท่องเที่ยวจะสามารถมาเที่ยวสุโขทัยได้ตลอดทั้งปี
โอเค
เพราะกิจกรรมนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาว ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วสุโขทัยก็จะมีเฉพาะ ลอยกระทงของเพียงไม้ไผ่เดือนพฤศจิกายน
เออ ยังไม่ลืม
ลอยเลย ซึ่งก็ไม่ไม่ใช่การ ควรจะกระจายไปให้ทั่ว กิจกรรมเหล่านี้คือตัวอย่างที่พิสูจน์ให้เห็นว่าเราสามารถทำได้ทุกเดือนมาเดือนไหนก็ได้ เพราะว่าไม่เกี่ยวกับดินฟ้าอากาศ
โอเค อาจจะได้ยินเสียง
ทำให้ชุมชนได้ร่วมไม้แข่งมือ
ทีวีรบกวนหน่อยนะจ๊ะ
การเที่ยว สิ่งที่เป็นภูมิปัญญาเขาจากสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ของเขาเขาไม่ได้ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเขากำลังเล่าสิ่งที่เป็นวิถีของเขาให้นักท่องเที่ยวฟังให้นักท่องเที่ยวรู้ให้นักท่องเที่ยวชื่นชม
คนที่อยู่ในชุมชนเองก็มีการต่อยอดอาชีพอาจจะแบบไปเป็นมัคคุเทศก์ด้วยอย่างนี้ในการที่บอกเล่าเรื่องราวในชุมชนของเขาด้วยใช่ไหมครับ
งานการท่องเที่ยวโดยชุมชนนั้นพื้นฐานสำคัญสุดคือตัวศักยภาพของชุมชนของคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นแล้วอปทก็ร่วมมือกับองค์การยูเนสโกนะครับแล้วก็ฝึก
ไม่ใช่แต่ซิมฟรีเพลย์
อบรมมัคคุเทศก์ ที่เป็นเชี่ยวชาญมรดกโลกนะครับตอนนี้ได้มาสามรุ่นและห้าสิบสองคนทำนองเดียวกันเราก็ยังคงให้ความสำคัญกับตัวชุมชน เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องสามารถเป็นนักสื่อความหมายท้องถิ่นได้นั่นคือสิ่งที่เราภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งในระดับ
ศูนย์
พื้นที่ที่เราบริหารจัดการ
เควส The Sims Free Play
แต่ในระดับนานาชาติที่น่าภาคภูมิใจยิ่งไปกว่านั้นคือสภาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลก
ก็เห็น
Global Sustainable Tourism Council
เควสแรกได้มาถึงเรียบร้อย
ก็มาตรวจประเมินที่ชุมชนเมืองเก่า
ถ้าลุงไปเบื้องแม่
แล้วก็เอาเกณฑ์การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโลก
อย่าพึ่ง
สี่สิบเอ็ด ข้อมาจับ
ย่าหาให้ไป
ปรากฏว่าชุมชนเมืองเก่าสุโขทัย
หนูว่าเอาน้ำมา
ได้คะแนนประเมินในระดับดีมากถึงยี่สิบ
กล้องที่ตั้งอยู่ของขวางนั่นเอาขึ้นมาให้
เอ็ดข้อจาก สี่สิบเอ็ด สูงที่สุด สูงที่สุดเราอาจจะฟังดูแค่
จ้า
ลูกสายขอเบิ้งแหน่
ครึ่งเดียวแต่ถ้าเกณฑ์นี้
ลายข้างดาว
เข้มข้นมาก
กล้องที่ตั้งของขวางน่ะเอา
ประเทศเดนมาร์กซึ่งได้ชื่อว่าเป็นประเทศ
เบื่อเบื่อ
ที่สุ ในโลกก็ได้คะแนนต่ำกว่าเรานะครับ
อ๋อน้อยกว่า
น้อยกว่าสุโขทัย
จาน
ครับอย่างเราได้เห็น
ถามว่าได้ยินจิ
รอยยิ้มเห็นความสุขของคนในพื้นที่ที่ได้อยู่บ้านแล้วก็ทำงานเอาเรื่องของภูมิปัญญาต่างๆเอาความรู้ที่เขามีมาต่อยอดทำให้เขามีความสุขแล้วก็
กล้องตั้งกวางของของบ้านนี่เหรอถึงไหน แต่ก็น้อย
เควสอะไร
ทำงานอยู่อบตรู้สึกไงบ้างฮะ
เขาบอกให้เรา
มีความสุข เพราะว่า พยายามจะบอกว่าการท่องเที่ยวอย่าง
ชาล
ยั่งยืนนั้นคือการท่องเที่ยวที่ความสุขทั้งนักท่องเที่ยว
โอเคยังไม่ได้สวัสดี
และชุมชนซึ่งเป็นเจ้าของชุมชน
คนเลย
สุขด้วย
โอเค
ทั้งสองอย่าง
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม
ชุมชนและก็มี
The Sims Free Play นะคะ
ความสุขอันนั้นคือความสุขขั้นสุดยอดของอบต
น้ำลายฟุ้งเลย
เพราะว่าวิสัยทัศน์ของเราคือบอกว่าเพื่อให้ชุมชน
อ่า ขยายห้องเลย
มีท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนไปเพื่อใครเพื่ออะไรก็คือเพื่อให้เกิดชุมชนแห่งความสุขขึ้น
ไปเบอ ร์ เขาบอกให้เราขยายห้อง ก็ขยายไปสิคะมันจะยากเออหรือ
การพัฒนากิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์โดยความร่วมมือของทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน
มันจะทำให้บ้านหลังนี้กลายเป็นบ้านสีชมพู
ได้เสริมศักยภาพให้ชุมชนสามารถนำภูมิปัญญาที่ทำอยู่ในชีวิตประจำวัน
ทำให้คึกทั้งวันทั้งคืน
เออ
มาสร้างคุณค่าให้กับสิ่งต่างๆ อย่างการเปิดถนนสังคโลกให้นักท่องเที่ยวได้ทดลองสร้างงานศิลป์ด้วยมือตัวเอง หรือการพัฒนาแบรนด์มรดกพระร่วง
บ้านหลังนี้เป็นบ้านสีชมพู
ก็สามารถผูกหัวใจนักท่องเที่ยว
ฝัน
ทำให้สิ่งสำคัญบางอย่างที่เกือบจะสูญหายไปกลับคืนมาครับ
หลังจากที่อบตเข้ามา
บ้านบาร์บี้ก็จะสีชมพู
ให้องค์ความรู้เรา นะครับ เรื่องวิธีการบริหารจัดการและการท่องเที่ยวชุมชนทำอย่างไรนะครับ
สีชมพู
เราจึงใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ ไปเชื่อมโยงระหว่างนักท่องเที่ยวกับผู้ประกอบการและก็อุทยานนะครับ ปัจจุบันนี้อุทยานก็เปิดโอกาสให้กับชุมชนที่เข้าไปทำงาน เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยรายได้ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็เกิดขึ้นโดยตรงอยู่แล้ว ลงสู่ชุมชนโดยตรงนะครับ นี่คือการท่องเที่ยวโดยชุมชนที่
ฉันจะไม่ย้ายบ้านให้บาร์บี้
เราทำอยู่ เราไม่ได้ปรุงแต่ง เราหยิบ ต้นทุนที่เรามีอยู่อยู่แล้วนะชวนนักท่องเที่ยวมา
แต่ฉัน จะทำบ้านใหม่ให้บาร์บี้
ลงมือปฏิบัติคือทำกิจกรรมร่วมกันคือลายลายสังคโลกนะครับพอเขาเขียนเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นผลงานชิ้นเดียวในโลกที่มีอยู่เลยนะครับ
อายาทำ
เสร็จแล้วเนี่ยผู้ประกอบการก็จะแกะ ไปตามภูมิภาคนะครับพอเวลาถึงบ้านแกะขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดความภาคภูมิใจกันแล้วว่าเนี่ยคือสิ่งที่เราไปทำมา
ลาลา
นอกจากรายได้ที่เพิ่มขึ้น
ลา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  ลาลา
มันมีอะไรติดตามมาด้วยครับการได้ทำงานอยู่ที่บ้านเกิดของเราเอง
โอ้โหมีความสุขครับ ถึงแม้ผมทำเนี่ยผมทำกันโดยจิตอาสาผมไม่ได้ไม่ได้ หวังหวังธุรกิจหรือค่าตอบแทนที่มากมายก่ายกองจากการท่องเที่ยวนะครับ เราหวังแค่ว่าความสุขที่เกิดขึ้นในชุมชนนะครับรายได้ที่เกิดขึ้นในชุมชนเนี่ยแค่นี้มันก็ทำให้คนเมืองเก่าก็มีความสุขแล้วครับ
Oh, that I think is very unique because uh, Sukhothai is very, for me, it's very uh, history, have a culture from the Buddhism. Um, then they have the uh, sharing. This is very good place to share.
ลาลาลา
That's why I like it.
ลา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 
ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะคะ
ลา
เพราะว่า
ลา
จากที่เราเป็นแม่ค้าค่ะเราเรารับนักท่องเที่ยวจากนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอุทยานอย่างเดียว ก็จะมีรายได้ แค่ทางทางด้านเดียว แต่พอเราไปร่วมพัฒนากับอปทในหลาย ๆ กิจกรรม เราก็สามารถ เอ่อมีรายได้เพิ่มขึ้นทำให้ชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นอีก
เก็บชักโครกไปซะ
ต่อยอดออกไปได้อีกค่ะ
คุณจะเห็นว่าจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวหลายชาติเข้ามาเนี่ย
<laughs> ดูบ้านรกๆขึ้นนะเนี่ย
นี่ก็คืออปทดึงให้นักท่องเที่ยวเหล่านี้เข้ามาโดยการผ่านสื่อโซเชียลต่างๆก็ดีนะครับหรือว่าเอกสารต่างๆก็ดี แล้วก็ไปขอความร่วมมือจากองค์กรต่างๆในจังหวัดหรือว่าในทั่วประเทศก็ดีอปทก็หากระบอกเสียงมาให้เราก็เราดังนั้นทุกวันนี้ก็สามารถที่จะสื่อสารไปสู่ภายนอกว่าบ้านผมมีแบบนี้ทำพิมพ์ภาพแบบนี้ประวัติศาสตร์ของภาพพิมพ์เป็นแบบนี้ ดังนั้นนอกจากที่จะนักท่องเที่ยวจะพูดกันปากต่อปากว่ามีภาพพิมพ์ที่นี่แล้วเนี่ยหรือโซเชียลต่างๆ
กดที่ชื่อเสื้อผ้า
กระบวนการวิธีการต่างๆที่อปทให้มาก็สามารถทำให้ผมได้มีรายได้เพิ่มขึ้น
กดที่ตู้เสื้อผ้า
ครับ ก็
หลังจากนั้นคุณจะแต่งตัวนางหรือว่าไม่แต่งตัวนางก็ได้
ขอเชิญชวนนะครับ
แต่เราจะไม่แต่ง
พี่น้องชาวไทยก็ดี หรือว่าชาวต่างชาติก็ดี หรือว่า
Oh,
ผู้ที่สนใจอื่นๆนะครับ
oh, oh, baby,
ไม่ว่าจะเป็น ในจังหวัดไหนทั่วประเทศไทย
I
หรือสุโขทัยศรีสัชนาลัยกำแพงเพชรก็ดี นอกจากจะมีโบราณสถานซึ่งน่าสนใจมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์แล้ว
เอ่อ
ชุมชนของเรามีวิถีที่สืบเนื่องต่อกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ไม่ได้มีความ แตกต่างเหลื่อมล้ำกันมาก เรายังคงกินข้าว เหมือนเดิม เรายังคงกินกับข้าวเหมือนเดิม เรายังคงกินขนมเหมือนเดิม เหล่านี้ล้วนแต่เป็นเสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ภายในชุมชนของเรา ขอเชิญทุกคนที่เป็นผู้ค้นหา เป็นผู้ที่นักเดินทางที่ค้นหาความหมายที่ดี ความหมายที่มีคุณค่า ของเมืองโบราณต่างๆ ได้เข้ามาเที่ยวในสุโขทัยศรีสัชนาลัยกำแพงเพชรหรือที่ไหนก็ได้ที่อยู่
ตกแต่งด้วย เดี๋ยวขออนุญาตไปตกแต่งบ้านกันนะคะแป๊บนึง โอเคนะคะ เราซื้อที่ปลูกเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วเราก็ตกแต่งบ้านไปด้วย พอเราซื้อที่ปลูกไปเสร็จปุ๊บ เขาบอกให้เราปลูกพริกหยวก ใช้สคริปต์เลย หลังจากนั้นให้เราไปกดที่ตู้จดหมายกดรับเงิน ปรากฏไปที่ตัวเมืองกดไป กดที่ตัวบ้านใช่ไหมมันจะมีเงินอยู่นะคะ ก็กดไปเลย เควส เรก แล้วก็ กดสร้างสถานีดับเพลิง หลังจากนั้น เขาบอกให้เราให้ใครก็ได้ทำงานเป็น นักดับเพลิง ของคนไทยทั่วโลก จุกจุกพอไม่ต้องให้ทำหรอกงานทำไปได้ก็เงินก็ไม่เพิ่มค่ะ เธอเจอโลบาลง สู่ดิน พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วโลก สายฟ้าที่บอดบา ขอไปแต่งตัวก่อนนะคะ แป๊บนึงแป๊บเดียวเท่านั้น แต่งเสร็จแล้วนะคะ แต่งเป็นเคลนกับบาร์บี้นะคะนามสกุลกระสกุลโลส
มาวันนี้
เบอร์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 
เอ ไอ เอส Super Combo Lava สี่สิบ ฟังวิทยุได้ทันที ไม่ต้องง้อหูฟัง พร้อมลำโพงเสียงกระหึ่ม แล้วเนี่ยเซลฟี่แบบเดิม
โอเค ต่อไปเขาให้กดตัวนี้
Super Combo Lava สี่ จี หกสิบ กับ Funny Camera ถ่ายเซลฟี่กับ
ต่อไปเขาบอกให้เราติดนาฬิกาไว้ที่บ้านไหนเรานาฬิกา เออตรงนี้ติดไว้ในห้องนอนจะได้ดูเวลาได้
เอ ไอ เอส Super Combo
จะ กดไปเลยนะคะ แล้วก็ปี เรียกเดินมาเสร็จปุ๊บ ก็รอแป๊บหนึ่ง โอ้ยบักอีกแล้ว บักบักบัก เขาบอกว่าให้สลับตัว กัน หลังจากนั้นเขาบอกให้คุยกัน คุยกันเร็วๆนะฉันไม่ชอบเป็นผู้ชายคุยกับผู้หญิง เอ้ย สกิปเปอร์สเตซี่อะไรพวกนี้ใช่ไหม อันนี้เราบาร์บี้ใช่ไหมคะสกิปเปอร์